สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเก๋ครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวนี่เลยครับผม Everest สิบนะราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคา ราคานี้เป็นราคาเดิมๆนะครับ ราคาจริงราคาดีนะครับผม ราคาสุดพิเศษก็มีครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ มีชุดแต่งอ่ามีชุดแต่งให้เลือกนะครับผม แต่รุ่นนี้ไอ้โทษทีครับ แต่ตัวนี้ครับพิเศษสุดเลยคือแรปสีแบบนี้เลยนี่สีแบบสวยมากนะครับผมลูกค้าเลือกเองกับมือนะครับผมเราพาลูกค้าไปเลือกที่ร้านเลยมีสีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับผมแรปสีนี้ครับเขาเรียกว่าแรปอ่าเป็นสี silver นะครับผม silver ที่แบบว่าออกประกายแบบอ่าเงินทองนิดนึงครับเวลาโดนแดดมันยิ่งแบบดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม <coughs> อ่าครับรุ่นนี้เป็นตัว Everest สิบ นะครับผม Everest สิบ เนี่ยครับสเปคของน้องเขาก็ครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ มี หก เกียร์นะครับผม มีโหมดการขับขี่มาให้ สี่ โหมดนะครับผม สามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ ด้วยแอป Ford Pass นั่นเองนะครับ หรือดูจากตำแหน่งรถเราในแอป Ford Pass เราก็ได้นะครับผม ตัวนี้ครับแรงบิดก็เหลือเฟืออยู่แล้วครับ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ ผมจะไปเที่ยวเชียงใหม่เขาค้อลงใต้ไปได้ทุกที่นะครับผมด้วยเจ้าตัว Everest สิบ นะราคาย่อมเยาครับ ราคาล้านสองได้อะไรบ้างมาดูกันครับผมเดี๋ยวผมจัดแบบนี้ให้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมแต่งออกมาแล้วก็ดูดีมีมิติขึ้นมาครับ ดู high ขึ้นจากล้านสองเป็นล้านเก้าล้านสิบไปเลยนะครับผมมาดูกันครับเนี่ยครับใส่ตัว Ford เข้ามาครับ Ford ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับผมมันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งนะตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ก็จะเป็นอ่ามันจะดูเป็นมิติคล้ายๆแบบเจ้าตัว Raptor นะครับผมแต่พอเราใส่เป็นตัวเล็กๆมาแบบนี้นะครับมันจะเข้าพอดีกับตัวกระจังหน้าเลย มันจะดูออกแนวสปอร์ตนะครับผมสปอร์ตแบบเรียบหรูดุดันนะครับผมมาพร้อมกับกันชนด้านล่างครับ <coughs> กันชนด้านล่างเนี่ยครับก็ยังโดดเด่นเป็นสีสีดำตัดกับสีอ่าสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ มันก็ดูสวยขึ้นนะครับผมมีดูรถมีราคามากขึ้นดูแบบอ่าเพิ่มเพิ่ม high ให้กับตัวเองนะครับผมเดินลงมาจากรถนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับคุณใส่รองเท้าแตะขับรถแบบนี้นี่ใครๆก็ยอมรับนะมาดูกันต่อครับ ด้านล่างของเขาเนี่ยครับช่วงล่างช่วงล่างของตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะครับวัดลิงก์นะครับผมมีระบบช่วยการขับขี่ให้นะครับผมมีระบบการพลิกคว่ำด้วยนะครับ อันนี้คืออ่ารถสุดยอดเลยนะครับของ Ford อ่าคือการ ลอมเนี่ยครับเป็นระบบลอมนะครับระบบการพลิกคว่ำเนี่ยครับมันทำงานแบบไหนนะครับ เวลาเราหักเลี้ยวแรงๆเนี่ยครับถ้าล้อด้านใดด้านหนึ่งมันหมุนฟรีนะครับผมมันจะส่งระบบเบรกมาให้อีกด้านหนึ่งเนี่ยครับ ดึงล้อลงกลับมาเพื่อจะให้ล้อไม่ให้มันหมุนฟรีเพื่อไม่ให้รถมันพลิกคว่ำนั่นเองครับเขาเรียกว่าระบบลอมในรุ่น Ford มีให้ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รถกระบะก็ยังมีนะครับผมเรามาดูครับตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับยางดิชันติในยาง all terrain นะครับผมใส่แม็กขอบยี่สิบลายเขากวางแบบนี้นะครับ ดูทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นสวยงามมากขึ้นครับวิ่งได้ดีนะครับผมเสียงก็นุ่มนะครับผมดอกยางไม่ใหญ่เสียงก็จะนุ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าดอกยางมันลึกมากอะไรเงี้ยครับเสียงก็จะดังแบบกรุบกรุบหน่อยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านั่นเองแต่ใส่ประมาณนี้นะครับถือว่า ดู ดูมีไฮมากขึ้นนะครับผมดูดีมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ซุ้มล้อแบบนี้เลยซุ้มล้อก็จะเป็นแบบฟันเฟืองแบบนี้นะครับสีดำเงานะครับผมตัดกับสีสติกเกอร์ wrap มาเนี่ยครับดูสวยงามมากนะครับผมไม่มีไม่มีที่ติเลยรถตัวนี้พอทำออกมาแล้วคือดูดูสีอ่าดูดีมีราคามากขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับนี่เลยครับเราติดกันรอยให้นิดนึงนะครับกันรอยขอบประตูให้นะครับผมอันนี้ก็ wrap สีเหมือนกันนะครับตัวนี้ wrap สี ตัวนี้ราวหลังคาจะเป็นสีเดิมนะครับของเจ้าตัวเทนจะเป็นสีเดิมสีดำนะครับผมเรามาดูด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังตัวนี้นะครับช่วงล่างของเขาจะเป็นวัดลิงก์นะครับผมอ่าเป็นเป็นวัดลิงก์นะครับ เป็น monotube อ่าการเข้าโค้งหรือว่าการออกตัวเนี่ยครับมันจะนุ่มนวลนะครับขับขี่แบบสบายไม่ไม่โคลงเคงคนนั่งข้างหลังนี่ไม่โคลงเคงนะครับผมไม่เมาไม่เมารถนะ เพราะว่าเวลานั่งข้างหลังเนี่ยกระจกของเขาบานใหญ่รัศมีในการมองเนี่ยครับมันทำให้เรามองได้กว้างขวางขึ้นนะครับผมมันจะไม่รู้สึกอึดอัด ขับรถก็จะไม่เมานะคนคนนั่งหลังก็ไม่เมานั่นเองครับนั่งสบายนะครับผมลูกเล็กเด็กแดงก็นั่งสบายนะครับเบาะแถวหลังก็สามารถพับได้นะครับผม เจ้าตัวเทนเนี่ยครับ เราติดไฟท้ายแบบนี้ให้นี่เป็นไฟท้ายไฟเบรกอ่าไฟท้ายเบรก Everest นะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยครับมันจะขึ้นตัวอักษรนะครับผมเป็น Everest เลยนะครับผมแต่เจ้าตัวเทนเนี่ยครับจะเป็น อ่านี่ปกติของเขาเลยจะใช้มือเปิดนะครับแต่เนี้ยผมติดเป็นโช้คแบบนี้ให้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับผมใช้ไฟฟ้าเปิดก็คือกดปุ่มปุ๊บน้องเขาเด้งขึ้นมาให้นะครับนี่ อ่า ตอบโจทย์นะครับพอติดเข้ามามีครับดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้แบบนี้ผมก็ติดเป็นตัวของสปอร์ตให้ได้นะครับอ่าครับผมชอบกันไหมครับในเจ้าตัวเทนเนี่ยครับหนึ่งราคาล้านสองแสนกว่าบาทได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมทักหาผมนะครับ เก๋ครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม Ford อาร์ เอ พระรามห้ายินดีให้บริการนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ อี พี นี้ถ้าชอบก็กดถูกใจ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ